คุณหมออนันต์คะ ตาบวมมีตุ่มแดงๆในตาตรงหางตา รู้สึกปวดๆ เป็นอะไรคะ
ตุ่มแดงๆบวมๆตรงหางตาบริเวณตาขาวไม่ห่างจากตาดำมากในคนไทยที่พบบ่อยที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของต้อลมต้อลมเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากการที่ตาเราเนี่ยโดนฝุ่นโดนแดดโดนลมเยอะๆมักจะพบในประเทศเขตร้อนมากกว่าเขตหนาวนะครับพวกนี้เนี่ยมันเกิดการระคายเคืองซ้ำๆๆๆก็เกิดเป็นต้อลมขึ้นมาอย่างไรก็ตามอันนี้เป็นอันที่เราพบเยอะที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วบริเวณนี้ถ้ามีตุ่มแดงๆอักเสบขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้เช่นเป็นโรคเยื่อบุตาขาวอักเสบหรือเป็นโรคของผนังตาที่อยู่ใต้เยื่อบุตาขาวที่เรียกว่าสเคอร่าเนี่ยมันอักเสบขึ้นมาหรือแม้กระทั่งเกิดเป็นการติดเชื้อแล้วเป็นตุ่มหนองที่มีทั้งสีขาวสีแดงปนกันอันนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดถ้าไม่แน่ใจไปพบจักษุแพทย์นะครับแล้วแพทย์จะเป็นคนบอกว่าโรคไอ้ตัวที่เราเห็นเป็นตุ่มแดงๆตรงบริเวณหางตาเนี่ยเป็นโรคอะไรแล้วต้องรักษายังไงครับ